อันนีก้กำลังจะเริ่มแล้วค่ะไป,ไปห้างไม่ได้เรามาปิกนิกกันะนะคะว้าวเอา ตัดปิกน,ปกนิคก์ going on กาลังจะเริ่มต้นปิกนิกแล้วจ้าอันนี้เลยที่ขาดไม่ได้ในปิกนิกเรานั่นกำลังเตรียมเรืออยู่ก่อไฟบอสกำลังเตรียมเรืออยู่ Oops. Okay, guys. Okay. It's not working, why not? Why not working? Did that did, the, did the bottom go up? did that bottom ground? เรากำลังจะไปตกปลากันตรงนี้แดดเข้าเลยมันจะจบไหมคะตอนนี้คือเราก็ต้องนั่งรอค่ะนอนรอมาดางนั่งทานข้าวเยอะกันนงเจออ้าเราก็นอนรอ <ś les> ดีจุงเบิ์นี่เลยนี่เด็ดกองข้าวมาไกลแค่ไหนแล้วก็ต้องมีเพื่อนคู่ปิกนิกราวันนี้เป็ดพร้อมแล้ว

Wow! Well done, Kevin! Wow! Yay! Yeah, you got it. Is there any wet patches there? Not yet. No. Not yet. Okay, he can we wait take take a there. Okay. Can't see your face faces too.